มีอีกฝนหนึ่งค่ะแต่นี่ฝนที่เป็นลูกค้าร้านสักปากคุณผู้ชม
ครับ
เธอบอกว่าอยากจะไปเสริมความงามหน่อยด้วยการไปสักฝังสีปากก็คือให้ปากดูอมชมพู
อืม
ไม่ต้องทาลิปก็ดูปากอมชมพูแบบนี้นะคะ แต่เสร็จแล้วอันนี้คือหลังสักนะ เธอบอกว่า เอ๊ะทำไมมันดูเหมือนไม่ได้แตกต่างอะไรจากตอนที่ไม่ได้สักเลยล่ะ แล้วประเด็นคือแพงด้วยนะคะ
อันนี้ที่เขาโชว์นี่คือสักแล้ว
สักแล้ว เนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าอย่างไร
จะสักเพื่อให้ปากมันดูเป็นสีชมพู
จากเดิมที่มันอาจจะมีสีคล้ำหน่อย ให้อมชมพูหรืออาจจะรู้สึกว่าเหมือนปากเนี่ยดูสุขภาพดีเหมือนทาลิปอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ อืม
อ่าแต่ทีนี้คือปกติแล้วเนี่ยการเปลี่ยนของสีมันก็จะขึ้นอยู่กับสีปากเดิมด้วยว่าคล้ำมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ครับ
แต่ประเด็นที่ว่าสักปากสีชมพูไม่ตรงปกผลลัพธ์สุดสยองทำไมถึงใช้คำนี้ เพราะว่าทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หกอะค่ะ ก็มีการแชร์นะคะ บอกว่าอันเนี้ยเป็นที่มีการโพสต์โปรโมทอยู่ใน Facebook YouTube ตามโซเชียลอะค่ะ บอกว่าโปรโมชั่นจาก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย หั่นเลยครึ่งราคา ลดเหลือ หกพันเก้าร้อย บาท อันนี้คือทั้งการสักคิ้ว สักปากราคาเดียวกันเลยนะคะ คุณฝนอายุ สี่สิบเจ็ด ปีลูกค้าของร้านนี้ค่ะ ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยนะก็มีการติดต่อไป เพราะว่าดูทั้งใน YouTube ทั้ง Facebook ก็ดูผลงานแล้วเออน่าเชื่อถือเนี่ยค่ะ แล้วก็ทักไปบอกว่า สวัสดีค่ะ ตอนนี้ริมฝีปากเริ่มลอกหมดแล้วค่ะ แต่ไม่มีสีที่สักติดริมฝีปากเลย ทางร้านก็บอกว่า สวัสดีค่ะ อย่างที่ช่างแจ้งนะคะว่าหลังสักบางท่านเนี่ยสีติดเลย บางท่านก็จะค่อยๆที่จะเต็มภายในสองเดือน แล้วก็หลังจากครบสองเดือนไปแล้วเนี่ยถึงจะเห็นสีที่ติดเต็มจริงๆ
อืม
ถ้าอยากให้เข้มขึ้นสามารถเข้ามาย้ำได้ฟรีค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็ส่งภาพไปบอกว่าเนี่ยปากมันลอกเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยอะค่ะ คือถึงแม้มันจะดูเป็นชมพูใช่ไหม
อืม
แต่ปากมันลอกจนแบบเหมือนเป็นแผลแบบใหญ่มากเลยอะค่ะ
มันชมพูแบบชมพูเหมือนเหมือนเป็นแผลอะ
เออ
คือเราเห็นอย่างเงี้ยก็ใจแป้วแล้วอะใช่ไหม
ใช
เราเราก็ต้องการให้ปากเอ้ยมันชมเราดูรีวิวมาก่อนเราอย่างงี้เวลาเราจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยทำไมพอเราไปสักมาแล้วกลับมาบ้านปากเราลอกอย่างนี้ไม่เหมือนที่เห็นในรีวิวอะ
่ อา เออ
มันก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยและกังวลใจละ
เพราะว่าปกติแล้วเวลาถ้าไปสักเนี่ยมันจะมีประเด็นที่ว่าอย่างแรกคือสีหลังสักเสร็จจะเข้มหน่อยแล้วหลังจากนั้นเขาจะบอกว่าหลังลอกสีมันจะจางลงหน่อยนะคะ
อืม
จะเป็นสีประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็มีการส่งรูปไปแล้วก็บอกว่าเนี่ยดูสิขนาดแผ่นของปากที่มันลอกมา
อืม
มันใหญ่มาก แล้วบอกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ทั้งรูปก่อนสักหลังสักเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าสีมันแทบจะไม่ได้ต่างเลย แล้วประเด็นคือที่เธอมีการตั้งคำถามอะค่ะอยู่ที่ว่าราคาที่จ่ายไปก็แพงนะ
อืม
เพราะว่าจ่ายไปเนี่ย หกพันเก้าร้อย บาท โดยที่ร้านนี้อยู่แถวสุทธิสารนะคะ ในกรุงเทพมหานคร หลังจากนั้นนะคะบอกว่าก็ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติของร้านมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า มันผลที่ได้มันมันไม่ตรงปกอะค่ะ ซึ่งร้านก็บอกรอได้ไหมลูกค้ารอสองเดือน เดี๋ยวหลังจากที่ลอกหมดแล้วสองเดือนเนี่ยนะ มันสีมันจะเป็นตามที่เราคุยกันไว้เลย เธอก็บอกโอ้โหแบบนี้ไม่ได้แล้วต้องการเอาเงินคืน โดยที่ทางร้านก็บอกว่าทางร้านไม่มีนโยบายคืนเงินนะคะ คุณลูกค้าทางคุณฝนเองที่เป็นผู้เสียหายเลยบอกว่าแบบนี้ไม่ยอมแล้วค่ะ เลยอยากออกมาร้อง เพราะว่าตัวเองอยากได้เงินคืน แล้วก็ไม่ต้องการที่จะกลับไปย้ำที่ร้านนี้อีกแล้ว เพราะว่ามันลอกแบบนี้มันน่ากลัวเกินนะคะ
ราคา หกพันเก้าร้อย บาท ก็คือจ่ายโอนไปก่อน หนึ่งพัน แล้วก็ไปถึง สถานที่สักแล้วก็เข้าสักก็จ่ายเพิ่มอีก ห้าพันเก้าร้อย ค่ะ ก็เข้าไปสักวันที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปีปีนี้ค่ะ ก็เข้าไปเขาก็ให้คลีนปากอะไรเรียบร้อยเขาก็ดูสภาพปากแล้วก็สัก พอสักแล้วก็หลังจากสักเสร็จเรียบร้อยเขาบอกว่าห้ามทานของหมักของดองแล้วก็แอลกอฮอล์เพื่อให้สีปากติด แล้วก็หลังจากสักปากจะมีการลอกแล้วก็จะ แสดงสีที่สักออกมาแล้วก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างค่ะแล้วก็มีการติดต่อทาง Facebook กับ สตูดิโอแห่งนี้ทุกอย่างทำตามขั้นตอนเพื่อก็จะได้ได้ผลดีที่สุดแต่ว่าหลังจากที่ริมฝีปากลอกออกมาแล้วค่ะก็ไม่มีอะไรแสดงออกมาไม่มีสีที่สักปากแสดงออกมาเลยก็เลยติดต่อไปทาง ไลน์ ไลน์ของเขาค่ะไลน์ทางของสตูดิโอแห่งนี้แล้วเขาก็บอกว่า คุณได้ทำตามขั้นตอนที่เขาแจ้งมาทำตามขั้นตอนทุกอย่างค่ะแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดมาจะรบกวนขอเงินคืนได้ไหมคะเพราะว่าไม่มีผลแล้วเราก็เสียเงินไปแล้ว หกพันเก้าร้อย บาท ทางนั้นก็แจ้งมาว่า ทางเขาไม่มีนโยบายในการคืนเงินให้ลูกค้า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ให้ความเป็นธรรมกับร้านที่รับสักด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็มีอีกมุมนึงจากทางร้านที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือทางร้านบอกนะคะว่าสภาพผิวปากของคุณฝนนะคะคือเหมือนว่าปากเนี่ยแห้งแตกเลยอาจจะทำให้ริมฝีปากที่มีลักษณะแบบนี้อาจทำให้สีเนี่ยติดยากคือเหมือนว่าปกติเนี่ยปากแห้งแล้วลอกอยู่แล้ว สีมันก็จะหลุดไปตามปากที่มันลอกใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยก็บอกว่ามันเป็นด้วยสภาพของปากลูกค้าด้วยบวกกับ
อืม
ลูกค้าเองที่ชื่อว่าคุณฝนเนี่ยก็บอกเอ๊ะแล้วทำไมไม่บอกล่ะว่าริมฝีปากแบบเราเนี่ยสีมันติดยากนะจะได้ไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องไปเจ็บเงินไม่ต้องไปเสียเวลาก็เลยบอกเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเกิดว่ายังไงยืนยันว่าจะไม่คืนเงินน่ะตัวเองก็จะหาความยุติธรรมจะไปแจ้งความเอาผิดกับร้านนี้ให้ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ทางร้านเองอ่ะยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงแต่อย่างใดนะคะ
ครับ
อ้าวคุณผู้ชมพาไปกาญจนบุรีบ้างดีกว่ามีเรื่องราวที่กู้ภัยบอกว่าโอ้โหเห็นแล้วสุดหัวจะปวดเพราะว่ามีคุณลุงท่านหนึ่งนะคะดูท่าทางแล้วน่าจะเมาค่ะขับรถจักรยานยนต์ลงข้างทางไปแต่เจ็บพอว่า
ครับ
พอกู้ภัยบอกว่าไปลุงเดี๋ยวผมขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งบ้านบ้านอยู่ไหน ลุงก็ขึ้นซ้อนท้ายมานะแต่ขี่ไปขี่มาลุงบอกว่าไม่กลับได้ไหมอะบ้านอะ
อืม อ้าว
อยากไปไหนรู้ไหมคะ
ไปไหนครับ?
อยากไปร้านนวด
อุ๊ย <chuckles>
ไปส่งลุงที่ร้านนวดได้ไหมพ่อหนุ่ม
ลุงเมื่อยเหรอ?
ลุงเมื่อยเหรอ
กู้ภัยบอกหัวจะปวด
โอ
ไม่รู้จะทำยังไงกับลุง้ดีจะไปส่งร้านนวดก็กลัวว่าเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้อีกเดี๋ยวไปรถล้มอีกไงคะ
อืม
นี่ นั่งซ้อนท้ายมาเป็นไงนี่เอาขึ้นท้ายไปแค่ลำพังนั่งยังจะไม่ไหวแล้วเลยคุณดูสิ
จะไปร้านนวด
เออจะไปร้านนวดเป็นงานกู้ภัยต้องขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งตามไปส่งกันถึงบ้านกู้ภัยเลยบอกว่า พอไปส่งถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยนะคะคุณลุงเนี่ยขอถ่ายรูปเซลฟี่พี่กู้ภัยด้วยค่ะแล้วบอกไม่ไปด้วยกันจริงๆเหรอพ่อหนุ่มไปร้านนวดด้วยกันเถอะบอกพี่กู้ภัยเลยบอกผมขอกลับเถอะครับผมต้องไปทำงานต่อ
อืม
นะต้องไป standby รอเคสอื่นอ่ะเดี๋ยวไปฟังพี่กู้ภัยเล่าหน่อยค่ะ
ทันเดอร์ทำอะไร
ก็หลานพี่ชายก็อยู่นั่นไปเอาไปสั่งกับข้าวมาแค่นั้น
น่าใช่เปล่าอันน่ะ ขับรถลงเนี่ยข้างทางมันจะมีดงกล้วยลงไปช่วยเขาขึ้นมา
รถล้มอยู่ในดงกล้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตัวแกก็นอนอยู่นั่นแหละ
นอนอยู่นั่นเลยครับ
นอน
เออ
อยู่กับที่
ปลุกก็ไม่ตื่น
ปลุกไม่ตื่นด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออ
พอตื่นขึ้นมา เมาพี่มีการมึนเมา
เมาเลย
หนักเลย
นะครับ
อ่า
พูดถลอกเล็กน้อยครับ
นิดหน่อยก็ให้ให้ไปโรงพยาบาลไม่ไป
ใช่ ไม่ไปด้วยพอขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ก่อนเนี่ยผมให้น้องขี่ไปให้
ไม่ไปครับ
ก็คือให้น้อง
แล้วลุงซ้อนท้ายใช่ครับพอเลี้ยวลงซอยปุ๊บ
อ่า
จะเป็นทันเดอร์พี่
ครับ
มีทันเดอร์อยู่
ร้านนวดอะเนาะอ่า
ใช่ร้านนวด
แค่สถานบันเทิง
ผมพยายามจะขี่เลี้ยวเข้าบ้านแต่นี้ลุงตะโกนขึ้นมาตามคลิปเลย
อืม
ว่าจะไปทันเดอร์จะไปทันเดอร์
จะขอเข้าร้านนวดแทน
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
จะไม่ยอมกลับบ้านนี่
เหตุเกิดบนถนนสายเลี่ยงเมืองกาญจนบุรีนะคะในอำเภอเมืองก็ถึงบ้านปลอดภัยค่ะ
อืม จะไปร้านนวด อืมก็หัวจะปวดกันจริงๆนะที่กาญจนบุรี
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ